มาแล้วจ้า Soi Today ค่ะเล่ม
ครับ DacoThai ครับผมเล่มที่ 93 นะซอยเพชรบุรี 31นะครับ
93 จ้ะ เราไปไหนกัน นะ
ซอยจรุรัตน์นั่นแหละ
เริ่มกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ครับเย็นตาโฟครับขายความอร่อย
เขาโอ้โหชื่อร้านเขาก็บอกเนาะว่าขายความอร่อยนะ
ครับขายความอร่อย
โอ้โหเครื่องครบมากๆเลยไปกันได้นะจ๊ะ
นะ มากันแล้วครับซีขนมจีนปักใต้ครับ
โอ้มีให้เลือกหลายอย่างเลยน้ำยากะทิน้ำยาป่านะจ๊ะ
เจ้มจนเลยดู
ร้อยร้อยร้อยแรงเลย
สีสันหน้าตา ดูจานใส่ก็โอเค
โอ้เขามีข้าวยำด้วยนะคะ
อ๋อมีด้วยเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะ น่าจะหาทานยากเนาะข้าวยำลอง
ข้าวยำนี่
สมุนไพรเยอะนะจ๊ะไปกินกันได้
30 บาทเองราคาเปิดตั้งแต่8
ใช่ค่ะเปิด
โมงถึง4 โมงเย็นนะ
ค่ะเขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ห้ามไป
ครับผม
ร้านต่อมาค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊แดงนะจ๊ะ
โอ้เจ๊แดงเหรอครับอันนี้
เขาลวกโอ้โหนึ่งกันสดๆเลยนะเส้นเนี่ยรับรองความเหนียวนุ่มได้เลย ก็ใส่เครื่องกันเข้าไป
จานก็โอเคนะดูสีสันหน้าตาโอเคเลย
โหมีไข่ให้ด้วยนะคะ
ลูกบะเอฟลูกเอฟเอฟ
สุดยอด
นี่
ราคาแค่ 35 บาทเท่านั้นเองโหคุ้มมากๆเลยค่ะ
ทีเด็ด ไม่แพงครับไม่แพงไม่แพง
โหนอกจากนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกทานด้วยเนาะ
ยังอยู่ในร้านเดียวกันของเจ๊แดงใช่ไหม
ใช่สำหรับใครที่อยากจะกินน้ำๆหน่อยก็กินก๋วยเตี๋ยวได้
อ๋อ ก็ร้านนี้เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะ9 โมง 3 โมง
ใช่ไปกันได้มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะ
นี่มาแล้วครับร้านบ้านเรา
จ้ะเขาขายอะไรเอ่ยพี่ตู่
อ๋อน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งด้วย
โอ้มีข้าวราดแกงด้วยจ้ะ
อาหารตามสั่ง
โอ้โหน้ำมันลูกอะไรคะพี่
ลูกชิ้นครับผมลูกชิ้นหมูครับผม
โอ้โหใหญ่มากๆ
ลูกชิ้นหมูยัดไส้ครับ ลูกชิ้นเต้าหู้ยัดไส้หมูหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งฮะตี 5 ถึง 3 โมง
ไปทานกันได้นะจ๊ะ
อ่ะมากันแล้วอะไรเอ่ย
ก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ
ก๋วยจั๊บน้ำข้นครับดูหมูครับสูงกว่ารถทัวร์นะครับนี่หมู3 ชั้นนะครับผมหมูกรอบครับผมครับหมู3 ชั้น
โอ้โห ทำไมล่ะคะพี่ตู่ โอ้โหทัวร์มี 2ชั้นโอเค
ครับผม
จ้ะอ่านต่อกันได้เล่ม93นะจ๊ะ